เกิดมามียศศักดิ์อัครฐาน เพราะไม่ขี้อิจฉา เกิดมามีรูปร่างงดงามโสภาเพราะไม่ขี้โจร เกิดมาไม่มีโรคภัยให้ทุกข์ให้โทษ เพราะไม่ทรมานสัตว์ เกิดมาชื่อเสียงไม่วิบัติเพราะว่าชอบรักษาศีล เกิดมาไม่ถูกคดี หรือถูกดูหมิ่น เพราะไม่ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น เกิดมามีบริวารดาษดื่นก็เพราะว่ามีเมตตา เกิดมามีปัญญาเพราะชอบฟังเทศน์ฟังธรรม คนเรานี้หนอเกิดก่อสังขาร เพราะกรรมบันดาลส่งให้เห็นผลสัตว์โลกหมุนเวียนหันเหเวียนวน เพราะกรรมของตนส่งผลเกิดมา อยากรวยบ่ อยากรวยบ่ไปอยากอยากรวยสาธุกันสามเถื่อเหมือน มื่อนี้อาจารย์สุเมธเป็นแห่งคาถา รวยแน่นอน ว่าบอกกันเหรอ อุ อุ อา กา ตา ขยันหา รักษาดี มีกัลยาณมิตร เลี้ยงชีวิตเหมาะสม ทำสี่อย่างนี้ได้ รวยแน่นอน